สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT540 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 40 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบพร้อมเทอร์โบชาร์จ 1,647 ซีซี ขับเคลื่อน4ล้อ 4WD 2 เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT540 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 59 นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหลังคันนี้เราเกาะเป็นผานพรวนใหม่จากนาซาให้นะ เรียกว่าพร้อมไถพร้อมดันกันเลยทีเดียวค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT540 สภาพสวยๆยางเดิมๆทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้สภาพสวยเดิมนะคะ รถจดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผานใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 368,000 บาทเท่านั้น 368,000 บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์อิเซกิขนาด 40 แรงม้า ตัวนี้เป็น 3 สูบพร้อมเทอร์โบชาร์จนะคะ เรื่องของความแรงไว้ใจได้เลยค่ะ เครื่องยนต์สวยเดิมทุกจุดนะคะ สีสันสวยเดิม สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆสำหรับ NT540 คันนี้นะคะ หนูใส่ชุดท่อให้ด้วยนะนี่ค่ะ ท่อปลายไทเทนะคะ เรียกว่าหล่อๆพร้อมลุยกันเลยเนาะเดี๋ยวมาดูชั่วโมงทำงานนะคะ คันนี้ชั่วโมงทำงานนะคะ อยู่ที่ 365 ชั่วโมงค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ 365 ชั่วโมงเท่านั้น ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ระบบเกียร์เป็น synchro shuttle นะคะ ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวนะคะ บริเวณห้องโดยสารนี่ค่ะ เบาะนุ่มๆ สามารถปรับขยับได้นะคะ หลังคางามๆ นี่ค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับ 40 แรงม้าคันนี้นะ รถจดทะเบียนปี 59 นะคะ ยางเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะ เรียกว่าสภาพยางเดิมนี่สวยๆเลยนะ ด้านท้ายก็งามๆนะคะ ตัวนี้สีสันเดิมนะคะ ด้านท้ายนะ นี่ค่ะ PTO พร้อมปั่นนะคะ เกาะตัวตัดหญ้าสูบน้ำพ่นยาเกาะตัวโรตารี่ได้เลยค่ะ รถสภาพสวยๆนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้ ท่านใดกำลังมองหาอยู่สำหรับ NT540 หน้าร้านมีสินค้าเข้าอีก1คันนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหลัง ปิ่นเกาะเป็นผานพรวนใหม่จากนาซาไว้ให้ค่ะ อุปกรณ์หลังสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้นะคะ กระทะล้อสีสันสวยเดิมนะคะ รถจดทะเบียนปี 59 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง 368,000 บาทเท่านั้น 368,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้นะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ